ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ จะต้องเหนื่อยล้าร้อยแรงเท่าไร จะขอจงรักภักดี จะขอจงรักภักดี ทุกชาติไป
สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยประจำวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2557 ค่ะ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปีการศึกษา 2555 ถึง 2556 เป็นวันที่ 3 วันนี้เวลา 17:30 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมมหาวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครอำเภอเมืองสกลนครจังหวัดสกลนคร ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปีการศึกษา 2555 ถึง 2556 เป็นวันที่ 3 โดยในวันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์จำนวน 6 คน มีผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีและมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษทั้งในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมจำนวน 4,377 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีเป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่นได้ดำเนินการวิจัยและฝึกอบรมโดยร่วมกับองค์กรต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนเพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่ที่นำไปพัฒนาและแก้ปัญหาท้องถิ่น อาทิโครงการตามพระราชดำริปิดทองหลังพระการพัฒนาวิสาหกิจชุมชนการสร้างผู้ประกอบการใหม่และดำเนินงานเพื่อสนองนโยบายของรัฐบาลในการพัฒนาหมู่บ้านและประชาชนเพื่อเดินหน้าประเทศไทย ตลอดจนการเตรียมบุคลากรรวมทั้งนักศึกษาและประชาชนเพื่อให้มีความพร้อมในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษได้ร่วมมือกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนเพื่อพัฒนาท้องถิ่นในหลายรูปแบบ อาทิโครงการตามแนวพระราชดำริโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาโครงการรณรงค์ป้องกันและเสพติดในสถานศึกษา โครงการมหาวิทยาลัยชีวิตสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นและโครงการความร่วมมือทางวิชาการกับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพท่านผู้หญิงสุริยนันทนาสุจริตกุล วันนี้เวลา 16:58 นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดมกุฏกษัตริยารามเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ในการพระราชทานเพลิงศพท่านผู้หญิงสุริยนันทนาสุจริตกุลหม่อมเจ้าองค์สุดท้ายแห่งราชสกุลสุริยงซึ่งมีพระนามเดิมว่าหม่อมเจ้าสุริยนันทนาสุริยงประสูติเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2456 เป็นพระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสุริยงประยูรพันธ์ กรมหมื่นชัยยาศรีสุริโยภาสกับหม่อมเรณีสุริยงณอยุธยา โดยทรงกราบบังคมทูลลาออกจากฐานันดรศักดิ์เมื่อวันที่ 5 กันยายน 2485 เพื่อสมรสกับนายจิติสุจริตกุล อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ มีบุตรหนึ่งคน ท่านผู้หญิงสุริยะนันทนาสุจริตกุล ถึงแก่อนิจกรรม เนื่องจากปอดบวม เมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2557 ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานน้ำหลวงอาบศพ และพระราชทานโกศราชวงศ์พร้อมฉัตรเบญจาตั้งประดับอย่างสมพระเกียรติ เวลา 17:15 นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดดุสิตารามวรวิหาร เขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร ในการพระราชทานเพลิงศพ นายเฉลิม ม่วงแพรศรี ซึ่งถึงแก่กรรมด้วยอาการหัวใจล้มเหลวเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2557 สิริอายุ 76 ปี นายเฉลิมม่วงแพรศรีเกิดเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม 2484 เป็นลูกของนายช่วงและนางพร้อม ม่วงแพรศรี สำเร็จการศึกษาจากอักษรศาสตร์บัณฑิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ต่อมาเข้ารับราชการที่โรงเรียนนาฏศิลป์ วิทยาลัยนาฏศิลป์ ซึ่งเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการบรรเลงซอชนิดต่างๆ โดยเฉพาะซอสามสาย ถือได้ว่าเป็นมือหนึ่งของประเทศไทย อีกทั้งเป็นผู้เข้าใจแบบแผนการบรรเลงวงเครื่องสายและวงมโหรีเป็นอย่างดี โดยได้รับเกียรติจากสถาบันการศึกษาต่างๆ เชิญไปถ่ายทอดความรู้ให้แก่นักเรียน นิสิต นักศึกษา เป็นระยะเวลานานกว่า 50 ปี ผลิตนักดนตรีไทย ทั้งนักดนตรีอาชีพ และนักดนตรีสมัครเล่นจำนวนมาก ทั้งยังมีความสามารถในการประพันธ์เพลง นอกจากนี้ยังได้พระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ร่วมบรรเลงวงดนตรีไทยในหลายโอกาส นายเฉลิมได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจในการสืบสานและถ่ายทอดความรู้ด้านดนตรี มีผลงานการสร้างสรรค์เป็นที่ประจักษ์ จึงทำให้ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติจากหลายองค์กร โดยในปี 2556 ได้รับการเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงเสร็จสิ้นพระกรณียกิจณนครเซี่ยงไฮ้ สาธารณรัฐประชาชนจีน และเสด็จไปทรงปฏิบัติพระกรณียกิจณประเทศญี่ปุ่นแล้ว โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
วันที่ 21 ตุลาคม 2557 เวลา 16:45 น.ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศญี่ปุ่น สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จถึงท่าอากาศยานนานาชาติฮาเนดะ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น โดยมีนายธนาทิพย์อุปติสิงห์ เอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียวและภริยา ผู้ช่วยทูตทหารทั้ง3เหล่าทัพ พร้อมด้วยข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียวเฝ้ารับเสด็จ แล้วเสด็จไปยังโรงแรมที่ประทับอิมพีเรียลโฮเทล โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นายธนาทิพย์อุปติสิงห์ เอกอัครราชทูตณกรุงโตเกียว ถวายเลี้ยงพระกรยาหารกลางวัน ณ ภัตตาคารญี่ปุ่นฮอปโปเอ็น เนื่องในโอกาสที่เสด็จมาทรงปฏิบัติพระกรณียกิจณประเทศญี่ปุ่น พร้อมกับขอพระราชทานพระอนุญาต ถวายพระพรให้ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง เป็นมิ่งขวัญของประสบนิกรชาวไทยตลอดไป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาเสด็จไปทรงถวายผ้าพระกฐินณวัดทิพยวารีวิหาร วันนี้เวลา 10:10 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จไปทรงถวายผ้าพระกฐินณวัดทิพยวารีวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานคร วัดนี้เดิมชื่อวัดกำโลยี่สร้างขึ้นเมื่อสมัยกรุงธนบุรี ต่อมาพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่รกร้าง โดยในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์พระอาจารย์ไหซัน พระภิกษุชาวจีน ชาวมณฑลหูหนาน มาจำพรรษาที่วัดแห่งนี้ และบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่ พร้อมกับชวนคนไทยคนจีนในเขตนั้น อันมีนายเซงเต็ก แซ่เจีย และนางซิวออม แซ่ตัน สองสามีภรรยาคหบดีผู้กว้างขวาง ในกลุ่มคนจีน ในย่านตลาดมิ่งเมืองเป็นแกนนำต่อมาทายาทของครอบครัวนี้ได้รับพระราชทานนามสกุลจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ว่าเสวตมาน ในครั้งนั้นพระอาจารย์และประชาชนได้ร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์วัดจนอยู่ในสภาพสมบูรณ์สวยงาม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 จึงได้พระราชทานสมณศักดิ์แก่พระอาจารย์ไหซัน และได้พระราชทานนามชื่อวัดใหม่ว่าวัดทิพยวารีวิหารเป็นวัดในสังกัดคณะสงฆ์กายนิจีนนิกาย พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทอดพระเนตรการแสดงวิพิธทัศนาวันขาบมงคลครั้งที่ 24 วันนี้เวลา 17:24 นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังโรงละครแห่งชาติเขตพระนครกรุงเทพมหานครทอดพระเนตรการแสดงวิพิธทัศนาวันขาบมงคลครั้งที่ 24 จัดโดยสภากาชาดไทยร่วมกับโรงเรียนนาฏศิลป์ขาบมงคลเพื่อนำรายได้ทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทย โรงเรียนนาฏศิลป์ขาบมงคลได้จัดให้มีการแสดงวิพิธทัศนาวันขาบมงคลขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อร่วมรำลึกถึงพลโทหม่อมหลวงขาบกุญชรผู้ซึ่งเห็นคุณค่าและสนับสนุนให้มีการอนุรักษ์นาฏศิลป์และดนตรีไทยเพื่อเป็นการปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนไทยเห็นคุณค่าของนาฏศิลป์และดนตรีไทยซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่งดงามของชาติ รวมทั้งสนับสนุนให้เด็กไทยได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยการมีส่วนร่วมการทำกิจกรรมสาธารณกุศล สำหรับการแสดงวิพิธทัศนาวันขาบมงคลครั้งที่ 24 นี้เป็นการแสดงนาฏศิลป์ไทยและดนตรีไทยที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของมรดกที่มีคุณค่าทางวัฒนธรรมของไทย โดยมีศิลปินชื่อดังจำนวนมากร่วมแสดงกับศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันของโรงเรียนนาฏศิลป์ขาบมงคล อาทิการบรรเลงดนตรีไทยรำถวายพระพร รำกล่าววีรสตรีระบำชุมนุมเผ่าไทยละครพันทางเรื่องราชาธิราชตอนสมิงพระรามรบกามณี การบรรเลงดนตรีกู่เจิงระบำลพบุรีระบำอาเซียนและรำฟ้อนแพน พสกนิกรจากทั่วทุกหมู่เหล่าไปร่วมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมตั้งจิตอธิษฐานขอให้พระองค์มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์โดยเร็ววัน ที่ศาลาศิริราช100 ปีโรงพยาบาลศิริราชมีประชาชนและคณะบุคคลต่างๆจำนวนมากเดินทางไปถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยนำแจกันดอกไม้พวงมาลัยและสิ่งของไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพร้อมกับตั้งจิตอธิษฐานขอให้พระองค์มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์โดยเร็ววัน อาทินักบริหารงานสถาบันพัฒนาบุคลากร องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นรุ่นที่ 7 สโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิต พลตรีธัญพรหม อัศวจินดาผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่ 3 ค่ายสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถจังหวัดพิษณุโลก พลตรีสมพงษ์แจ้งจำรัดผู้บังคับการจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์ค่ายพิชัยดาบหักจังหวัดอุตรดิตถ์และชมรมแม่บ้านทหารบกจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 21 อำเภอแม่ลาจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายปริญญาสุขชิดนักเขียนสารานุกรมในพระราชประสงค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรื่องว่าวไทยเล่มที่ 37 นักร้องนักดนตรีวงแฮนซัมในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และพระอาจารย์เขียวทิตสิทธิเจ้าอาวาสวัดถ้ำจุนโทพร้อมด้วยนักเรียนชาวไทยภูเขาเผ่ามูเซอร์ โรงเรียนบ้านห้วยลาดปลาหลดตำบลด่านแม่ละเมาอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ชมรมลูกเสือชาวบ้านจังหวัดชุมพร ครูและนักเรียนโรงเรียนชุมชนบ้านศาลาด่านอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ ผู้ปฏิบัติธรรมคณะวิหารธรรมจังหวัดนครปฐม นักศึกษาปริญญาโทคณะรัฐประศาสนศาสตร์รุ่นที่ 28 วิทยาลัยทองสุข เจ้าหน้าที่แผนกไตเทียมโรงพยาบาลสิริราช สมาคมศิษย์เก่าเซนต์ฟรังซิสซาเวียในพระบรมราชูปถัมภ์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนสอนภาษาจีนโรงเรียนบ้านแพ้วิทยาตีตรงจังหวัดสมุทรสาคร ราษฎรบ้านเขาสะท้อนตำบลหนองไม้แก่นอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรา ชาวไทยเชื้อสายจีนสมาคมไหหลำแห่งประเทศไทยและสมาคมการค้าไทยแห่งประเทศไทย และชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพจังหวัดสมุทรปราการที่พร้อมใจกันปั่นจักรยานจากจังหวัดสมุทรปราการมาถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องคมนตรีตรวจเยี่ยมโครงการบรรเทาอุทกภัยเมืองจันทบุรีอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดจันทบุรี บ่ายวันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีและคณะได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมโครงการบรรเทาอุทกภัยเมืองจันทบุรีอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดจันทบุรีซึ่งตั้งอยู่ในลุ่มน้ำแม่น้ำจันทบุรีตอนล่างบริเวณอำเภอเมืองจันทบุรี มีนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีให้การต้อนรับ ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาอุทกภัยของจังหวัดจันทบุรีที่เกิดจากถนนขวางกั้นเส้นทางน้ำและมีพระราชกระแสให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำรวจว่าน้ำผ่านมาจากทางไหนแล้วหาช่องระบายน้ำให้สอดคล้องกัน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินโครงการเป็นคลองผันน้ำจากแม่น้ำจันทบุรีที่บริเวณหน้าฝายางผ่านทุ่งสะบาบเชื่อมต่อกับคลองอ่างและลงทะเลที่บริเวณบ้านหนองบัวระยะทางประมาณ 12 กิโลเมตรมีลักษณะเป็นคลองดินขุดมีชานคลองกว้าง 4 เมตรคันคลองทั้งสองฝั่งเป็นถนนลาดยางแบ่งเป็น2ระยะ ปัจจุบันเป็นการดำเนินการในระยะที่2ซึ่งการก่อสร้างคืบหน้าแล้วกว่า70%คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2558 เมื่อแล้วเสร็จระบบคลองผันน้ำจะสามารถผันน้ำจากแม่น้ำจันทบุรีบริเวณหน้าฝายางได้ประมาณ 300 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีและระบายผ่านไปทางท้ายน้ำที่ประตูระบายน้ำคลองตะเคียนประมาณ 350 ถึง 375 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที นอกจากนี้ยังสามารถป้องกันน้ำเค็มรุกล้ำเข้ามาในบริเวณพื้นที่โครงการในช่วงหน้าแล้ง ทั้งยังเป็นแหล่งกักเก็บน้ำและส่งน้ำบางส่วนสำหรับทำการเกษตรและใช้ในกิจกรรมอื่นซึ่งมีพื้นที่ได้รับประโยชน์ประมาณ 5,000 ไร่ เช้าวันนี้ที่วัดเทพประธานอธิพรอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีพลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานคณะกรรมการจัดสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสและพระราชจันทโมลีเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการทอดกฐินสามัคคีมหากุศลรวบรวมปัจจัยสมทบทุนการจัดสร้างพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 5 ธันวาคม 2554 โดยมีคณะกรรมการจากภาครัฐและเอกชนรวมทั้งผู้มีจิตศรัทธาร่วมจัดองค์กฐิน อาทิกระทรวงมหาดไทยนำโดยนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีกองทัพอากาศกรมแผนที่ทหารกรมประชาสัมพันธ์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด สำหรับพระสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเมตตาทำจากแร่นิลรัตนะหน้าตักกว้าง 29 เมตรสูง 45 เมตรตั้งงบประมาณในการจัดสร้างไว้ที่ 309 ล้านบาท จะประดิษฐานณวัดเทพประธานอธิพรอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีเพื่อสืบอายุพระพุทธศาสนาปกป้องคุ้มครองประเทศชาติให้มีความสงบสุขร่มเย็นรวมทั้งเป็นอนุสรณ์สถิตอยู่เคียงคู่กับอาคารปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานผ้าพระกฐินประจำปี 2557 แก่หน่วยงานองค์กรและผู้กราบบังคมทูลขอพระราชทานเพื่อเชิญไปถวายยังวัดหลวงในพื้นที่ต่างๆ วานนี้ที่วัดญาณสังวราราม ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานผ้าพระกฐินประจำปี 2557 แก่กรมตรวจบัญชีสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เชิญไปถวายแด่พระสงฆ์ที่จำพรรษาถ้วนไตรมาส โดยมีนายวินโรจน์ ทรัพย์ส่งสุข อธิบดีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เป็นประธานในพิธี โอกาสนี้ผู้มีจิตศรัทธาได้นำปัจจัยร่วมสมทบในกองกฐินพระราชทานเพื่อโดยเสด็จพระราชกุศลจำนวน 2,999,999 บาท ซึ่งทางวัดจะได้นำไปทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไป โครงการเพชรยอดมงกุฎจัดแข่งขันเศรษฐศาสตร์เพชรยอดมงกุฎครั้งที่ 6 ระดับอุดมศึกษา ชิงถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ที่อาคารมหิตลาธิเบศรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พระพรหมมังคลาจารย์ ประธานมูลนิธิร่มฉัตรเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันเศรษฐศาสตร์เพชรยอดมงกุฎเงินทองของมีค่าและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงระดับอุดมศึกษาชิงถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ซึ่งมูลนิธิร่มฉัตรโดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆจัดขึ้นเพื่อสนับสนุนและกระตุ้นให้เกิดการตื่นตัวในการเรียนการสอนด้านเศรษฐศาสตร์การวางแผนการเงินส่วนบุคคล รวมทั้งปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้เป็นเวทีสำหรับนิสิตนักศึกษาได้แสดงความสามารถด้านเศรษฐศาสตร์เพื่อก้าวไปสู่ความเป็นเลิศในระดับประเทศ โดยมีนิสิตนักศึกษาสนใจสมัครเข้าร่วมแข่งขันจำนวน 163 ทีมจาก 38 สถาบันการศึกษาทั่วประเทศ ในการแข่งขันครั้งนี้ทีมที่ชนะเลิศพร้อมอาจารย์ที่ปรึกษายังได้รับรางวัลทุนศึกษาดูงานต่างประเทศเพื่อไปเปิดโลกทัศน์และเรียนรู้ด้านการเงินและการลงทุนในต่างประเทศซึ่งเป็นรางวัลที่จัดขึ้นเพิ่มเติมเป็นพิเศษในการแข่งขันครั้งนี้ ประชาชนและคณะบุคคลต่างๆเดินทางไปถวายสักการะพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอย่างต่อเนื่อง ที่พระตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานครวันนี้ตลอดทั้งวันมีประชาชนและคณะบุคคลต่างๆเดินทางไปถวายสักการะพระศพสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอย่างต่อเนื่องทั้งยังได้ร่วมฟังการสวดพระอภิธรรมพระศพด้วย โดยในเวลา 14 นาฬิกาวัดเมงรายมหาราชอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายพร้อมอุบาสกอุบาสิกาและโคราชรีสอร์ทร่วมเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมพระศพ ทั้งนี้ทางวัดยังคงเปิดให้ประชาชนได้เข้าถวายสักการะพระศพได้ทุกวันตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 21 นาฬิกา สำหรับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนที่มีความประสงค์ร่วมเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระศพสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มแจ้งความประสงค์ได้ที่ www.watbowon.com หรือติดต่อสอบถามได้ที่สำนักอำนวยการงานพระศพหมายเลขโทรศัพท์ 02 280 9578 สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เนื่องในวันปิยมหาราชวันที่ 23 ตุลาคม 2557
เมื่อถึงวันที่ 23 ตุลาคมของทุกปี พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า ทุกเพศ ทุกวัย ต่างล้อมดวงใจเป็นหนึ่งเดียว ร่วมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 5 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ มีพระนามเดิมว่า สมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 4 และสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี เสด็จพระบรมราชสมภพเมื่อวันที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2396 เสวยราชสมบัติเมื่อวันพฤหัสบดี เดือน 11 ขึ้น 15 ค่ำ ปีมะโรง พุทธศักราช 2411 รวมสิริดำรงราชสมบัติ 42 ปี เสด็จสวรรคตเมื่อวันเสาร์เดือน 11 แรม 4 ค่ำ ปีจอ ซึ่งตรงกับวันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2453 ด้วยโรคพระวกะ รวมพระชนมพรรษา 58 พรรษา สำหรับพระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระองค์มีอาทิ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการป้องกันการเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสและจักรวรรดิอังกฤษ ได้มีการประกาศออกมาให้มีการนับถือศาสนาโดยอิสระในประเทศโดยบุคคลศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลามสามารถปฏิบัติการในศาสนาได้อย่างอิสระ นอกจากนี้ได้มีการนำระบบทางยุโรปมาใช้ในประเทศไทย ได้แก่ระบบการใช้ธนบัตรและเหรียญบาท ใช้ในระบบเขตการปกครองใหม่ เช่นมณฑลเทศาภิบาลจังหวัดและอำเภอ และนอกจากนั้นยังได้มีการสร้างรถไฟสายแรกคือกรุงเทพถึงเมืองนครราชสีมาในขณะนั้น และที่สำคัญที่สุดในรัชสมัยของพระองค์คือ การเลิกทาส โดยพระองค์ทรงยึดหลักว่า ธรรมเนียมใดเป็นการเจริญมีคุณประโยชน์เป็นยุติธรรมแล้ว ก็ทรงทำนุบำรุงให้วัฒนาการยิ่งขึ้นไป ธรรมเนียมใดไม่เป็นการเจริญแก่ประชาชน ไม่เป็นคุณประโยชน์ไม่เป็นการยุติธรรม ก็ทรงเลิกเสียนั่นคือการเลิกทาส และนี่คือพระราชกรณียกิจอันสำคัญยิ่งที่ทำให้พระองค์ทรงได้รับพระราชสมัญญาว่า สมเด็จพระปิยมหาราช
ช่วงนี้ขอเชิญพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติ ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม รวมถึงประเทศชาติต่อไป
ซื่อสัตย์สุจริตนี้มีความสำคัญ เพราะถ้าหากว่าแต่ละคนมีความตั้งใจแล้ว แต่ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต ก็ไม่มีเป้าหมายที่แน่นอน จะเปะปะไปทางโน้นทีทางนี้ที ไม่มีทางที่จะสำเร็จในงานการใดๆ ฉะนั้น การที่มีความซื่อสัตย์สุจริตนั้น มีความสำคัญอยู่อันดับแรก ก็คือการให้รู้จักเป้าหมายของงาน คือความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติ พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ดิฉันชลพร ณ พินทากร สวัสดีค่ะ